ในโลกของเครื่องลายครามจีนอันล้ำค่า มีงานชิ้นหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของความเชี่ยวชาญทางศิลปะและปรัชญาได้อย่างลึกซึ้ง นั่นคือ แจกันลายครามน้ำเงินแดงใต้อุณหภูมิสูงชิ้นนี้ ซึ่งมาจากราชวงศ์ชิงในศตวรรษที่ 18 เมื่อเราพิจารณาลวดลายอย่างใกล้ชิด เราจะพบกับฉากอันละเอียดอ่อนของบัณฑิตทั้ง 7 แห่งป่าไผ่ Seven Sages of the Bamboo Grove ซึ่งไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของกลุ่มนักปราชญ์บัณฑิตทั้ง 7 ชีเฉียน ในสมัยราชวงศ์วุย ในอดีต ที่เลือกที่จะละทิ้งความวุ่นวายทางการเมือง เพื่อใช้ชีวิตอย่างอิสระและกลมกลืนกับธรรมชาติ เป็นสัญลักษณ์ของอุดมคติแบบเต๋าที่ยกย่องความสงบสุขทางจิตวิญญาณ และความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ลวดลายยังคงแสดงกิจกรรมที่เรียกว่า สี่ศิลป์ หรือ ฉินฉีชูฮวาซึ่งในภาพนี้เราจะเห็นบัณฑิตหลายท่านกำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมอันประณีตของชนชั้นสูง ภาพหนึ่งแสดงให้เห็นบัณฑิตกำลังดีดเครื่องดนตรีโบราณที่เรียกว่า ฉิน อย่างสงบใต้ร่มไผ่ เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์และมั่นคง ถัดมามีบัณฑิตสามท่านกำลังล้อมวงเล่นหมากรบจีนอย่างตั้งใจ การละเล่นนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกฝนสติปัญญาและไหวพริบอย่างเฉียบขาด ขณะที่คนรับใช้ก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด สะท้อนถึงบรรยากาศการเรียนรู้และการใช้ชีวิตอย่างมีรสนิยม สิ่งที่ทำให้แจกันใบนี้พิเศษยิ่งขึ้นคือ เทคนิคการผลิตที่ซับซ้อน ที่เรียกว่า ชิงควาโยหลี่หง หรือลายครามน้ำเงินแดงใต้อุณหภูมิสูง การใช้สีแดง ทองแดง ใต้อุณหภูมิสูง ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ควบคุมได้ยากยิ่งในกระบวนการเผา การที่ช่างฝีมือในศตวรรษที่ 18 สามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานที่มีสีแดงโดดเด่น และมีชีวิตชีวาได้ถึงเพียงนี้ จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถอันน่าทึ่งที่ยากจะหาผู้ใดเทียบ แจกันใบนี้จึงเป็นมากกว่าวัตถุโบราณที่มีมูลค่าสูงถึงหลายล้านบาท แต่เป็นงานศิลปะชั้นครูที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ปรัชญา และอุดมคติของยุคสมัยได้อย่างลึกซึ้ง เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่เล่าเรื่องราวแห่งความสงบ สติปัญญา และการใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะจากอดีตมาถึงปัจจุบัน